โชติธรรมทานลักษณาคุณแมนิคเนมโชสเตนมลีทีสลัดวันอิ้ทอับาเกลารวันหนึ่งทองทีสามสี่ห้าหกเซเว่นเจ็ดเอ็ดแปดาเก้าสิบอเอ็1สิบเอ็ดทเวลสิบสองเททีสิบสามโฟทีสิบ

โฟตี่สี่สิบฟิฟตี่ห้าสิบซิกตี่หกสิบเซนติหกเอเจ็ดสิบสี่เก้าสิบเหมือนหันเด็ดหนึ่งร้อยถูหันเด็ดสองร้อยทีหันเด็ดสามร้อยตั้งเกี๊ยโฟร์สี่หนึ่งแฮมเกิร์เดย์บายบาย